นี่มันคาราแลนโลเรือน
ท่าน ยังเข้าเครื่องได้อยู่ใช่ปะ ยังเข้า
แม่งก็มาข้างหลังเลยไอ้บิ๊กเลย
โอเคเดี๋ยวพี่ไป run script ครับเดี๋ยวพี่ลองดูว่ามัน run ได้ไหม พี่ยอม call back มัน call back ประมาณ10ตัวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวพี่มาแป๊บ
อยู่ดีๆก็หาย ให้ผมได้ลุกได้เถอะ ไอ้ลี
นี่นะแห่ มดมด มด มด มด
ดีพี่ การขอทีนึง
ไม่ได้หรอกไอ้หนูมันต้องได้มันต้องฝีมือไอ้น้องจะมาขอได้ไงมันต้องฝีมือนี่แน่
โดนลูกซองใครวะนี่อ่ะ
ส่งเพศดีกว่า
ไม่ได้ตั้งใจครับอุ้ยไม่ได้ตั้งใจครับ
เป็นนกแพนกวินหรือนกอะไร เป็นได้แค่นกพิราบ กูนกอินทรีเข้าใจปะ
เมื่อกี้โดนปืนช็อตหรือว่าแม่งโดนลมบ้าหมูวะ นี่อ่ะ มันไม่ต้อง boxing มัน boxing ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องรอเปิดใหม่ให้เสียเวลามันบล็อกได้เลย
บล็อกแล้วเนี่ย boxing อย่างเดียวเลยเนี่ย boxing
อยากเลยคนละกระบอกครับไป
เอื้อ
โอ้ยตำรวจออกเลยดิ
กูไม่มีอาวุธสู้อ่ะไอ้เหี้ยมีแต่ปืน ไม่มีไม้เบสอ่ะ เย็นเคเรียบ อนาคตสดใส หลังบางหลังบาง
โอ้โหแม่งบังกระสุน
เอา
นึกว่าเล่น PUBG เอื้อ นึกว่าเล่น PUBG
ชุด hunter ไหนชุด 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 ไหนชุด
นึกว่าเล่น PUBG Mobile ระงับเหตุระงับเหตุ
เอากวาดให้หมดกวาดให้หมดเอาให้หมด กวาดให้หมดกวาดให้หมด
เอื้อ SMG มันไม่แรงอ่ะ คนข้างคนข้าง
น้องรักน้องรักน้องรัก
อะไรตายเถอะ ตายเถอะไอ้หนู ตายเถอะไอ้หนู ตายเถอะไอ้หนูตายเถอะไอ้หนู
โอ้ยพี่เกาโนหนึ่งว่ะ ลองรักสาวพัทยา
น้องชายน้องชาย
อย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าตีกัน
รับเพื่อนยังรับเพื่อนยัง เออ
ยัง
เบ้ยังไม่ได้แอดมาใช่ไหม
ตีกัน
พี่ชาย พี่ชาย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้ยหลง โอ้ยซ้ำด้วยเหรอ
นัวนัวนัวต้องนัวไป ต้องนัว
พี่มีไม้แล้วพี่โกงพี่มีไม้แล้วพี่โกงพี่มีไม้แล้วพี่โกงมีโกงมีแล้วโกงมีแล้วโกงมีแล้วโกง
ปล่อยเว้ย
นี่แน่
ปล่อยเว้ย
นี่แน่
จาน
แก้ตัวแก้ตัวได้เลย
แก้ตัว
มัน หนังมัน
ไอ้เหี้ยเคสมา
กระดูกมันคนละเบอร์อีหนูกระดูกมันคนละเบอร์อีหนู
เต็มเลย
นี่แน่
เต็มเลยเคสมาเต็มเลย เคสมาเต็มเลย เคสมาเต็มเลย
แก้ตัวหน่อยครับ
เคสมาเต็มเลย
นี่ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้วอย่างเงี้ยไม่แก้แล้วอีหนูเป็นไงล่ะ
เคสมาเต็มเลย เคสมาเต็มเลยเคสมาเต็มเลยวันสุดท้าย
บุหรี่
บิ๊กจะเอาเหรอ
บุหรี่
เอล
ไอ้บุหรี่
ไอ้เอี้ยบิ๊กคาปรับแพ้
ไอ้บุหรี่มึง ไอ้ จาน จาน
มึงมันไส้
รถแดก ต่อยกันแทบตายสุดท้ายรถแดก
โดนรถชนนี่เหี้ยตายมาโดนรถชน
นี่ไง กูต่อยแทบตายรถเอาไปแดกหมด
คนข้าง
ก็ไปแดกหมดเลยเฮียเอ้ย
บิ๊กเหมือนวันนั้นที่ไปไฮคลาสเลยนะ
รถเอาไปแดกของเราเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรรถแหละรถแดกแล้ว
รีประเทศเหรอ
รีประเทศเลยเว้ยไอ้บุหรี่เหรอ
นี่นะ
ลูกฟองจากไหนวะเนี่ย โหดร้ายนะเราเนี่ยโหดร้ายนะเรา ตายคารถ สาม
comeback ไอ้บุหรี่มึงแก้ตัวไหมน้อง มึงก็มาดิ มึงก็มาดิไอ้บุหรี่ บุหรี่
เราไปเหมากัน
ไม่ได้กินกูปั๊บ
นี่ไงล่ะไอ้รุ่น boxing
ไม่หลุดปกติ